ลมเปลี่ยนทิศ ไฟจะมาทางนี้แน่ ถ้าไม่รีบเตือนหมู่บ้านในป่า จะไม่ทัน จะไม่ทัน
ชีวิตที่นี่สงบสุขดีเหลือเกิน
ทุกคน ไฟป่ากำลังจะมา รีบอพยพ
หลานเอ้ย ไม่มีควัน ไม่มีไฟ จะกลัวไปทำไม
เร็วกว่าเมื่อคืนอีก พายุลมมันดันไฟมาแน่ ซวยแล้ว
มันมาถึงแล้ว ต้องพาทุกคนออกไปเดี๋ยวนี้
แม่ ทำไมมันเหม็นๆ แสบจมูก
พระเจ้า ไฟจริงๆ ด้วยฮะ โอ้
อย่าหยุด วิ่งไปทางลำธาร ที่นั่นปลอดภัย
ฉันไหวค่ะ แต่ขอบคุณมากนะ
เราต้องรีบไป ทางนี้ปลอดภัยกว่า รอดแล้ว คราวนี้รอดแล้ว ไปครับ
ขอบคุณมากนะภูผา ถ้าไม่ได้คุณ พวกเราตายกันหมดแน่นอน
ช่วยกันเป็นหูเป็นตา แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุดถ้าเห็นไฟป่า และอย่าจุดไฟเผาป่าเด็ดขาด เพราะมันอาจลามและควบคุมไม่ได้
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกรุงกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ